ทุกคนคะวันนี้หนูมานั่งตรงนี้ไม่ร่วงค่ะถ้ามองด้านหน้ามันจะร่วง และทุกคนเรามานั่งตรงนี้ที่มันจะตึ้งจะตึ้งได้ด้วยค่ะเนี่ยจะตึ้ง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 
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
แล้วก็เพื่อนๆแต่จำภาพเลยไหมแต่อันนี้เป็น หนูเป็นห้องพักมีที่นั่งด้วยที่นั่งใหม่ ตกบ้านไผ่ห้องก็ได้ค่ะห้องอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราเดินไปออกนะคะ ไอ้บาดเจียว เพื่อนๆต้องมองตรงนี้มันจะไม่หล่นนะคะแต่มองตรงนี้มันจะหล่นนะคะ และเพื่อนๆอ่ะ ต้องบ๊ายบายหนูแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เยี่ยม